ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก เรื่องของสุวรรณสามผ่านไปแล้ว วันนี้ก็มาขอขึ้นเรื่องใหม่ คือเรื่องของพระเจ้าเนมิราช พระเจ้าเนมิราชนี่ก็เป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ทรงบำเพ็ญบารมีในด้านปรมัตถบารมีเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของพระเจ้าเนมิราชนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงแนะนำว่าในสมัยนั้น พระองค์ทรงมีจริยาเนื่องในอุโบสถศีลเป็นสำคัญ ตอนนี้ก็มาฟังเรื่องของท่านเลย ถ้าจะใช้อารัมภบทนำหน้ากันมากๆก็น่ารำคาญ เรื่องราวของท่านก็มีอย่างนี้คือ ท่านกล่าวว่าพระราชาแห่งเมืองมิถิลามหานคร ได้ทรงประสูติพระราชโอรสองค์หนึ่ง เมื่อประสูติแล้วก็ทรงขนานพระนามว่าเนมิกุมาร เพราะว่าพระโอรสองค์นี้ต่อไปจะได้สืบต่อวงกษัตริย์ แห่งเมืองมิถิลามหานคร ความจริงเมืองนี้ใกล้จะสิ้นจะสูญวงตระกูลอยู่แล้ว เพราะว่าหาลูกยาก ก็ต้องการเมื่อได้ลูกแล้วก็ดีใจต้องการให้ดำรงราชสมบัติต่อไป เหมือนกับกงจักรของรถ ในความจริงเป็นความรู้สึกของท่านพ่อท่านแม่ เห็นจะเหมือนเหมือนกับเราเวลานี้ มีท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีหลายท่าน ที่ท่านหาลูกไม่ได้ก็มาหาอาตมาว่าอยากจะได้ลูก ถามว่าได้อยากจะได้ลูกไปทำไม ท่านก็บอกว่าอยากจะได้ลูกเพื่อสืบตระกูล ข้อนี้ขบรรดาลูกรักและหลานรักทั้งหลาย จงจำไว้ว่าคนที่เขาบอกว่าพ่อแม่ของเรา ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด เราเกิดขึ้นมาเองเพราะความสนุกของท่าน แต่ก็อย่าลืมว่ามีพ่อแม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากจะพูดว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยากให้อยากจะมีลูก เมื่อมีลูกแล้วก็ดีใจ ถ้าหากจะคิดว่าท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิด เมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะปล่อยให้เราตายเมื่อใดก็ได้ แต่หากแต่ว่าที่ท่านส่งเสียให้เราเรียนเลี้ยงให้เราโตขึ้นมา จัดหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ตามความสามารถของท่านนั่นเป็นความเมตตาปราณีของพ่อของแม่ แล้วก็พ่อแม่ยังจะหวังว่าลูกของท่านจะดี ท่านจะจนท่านจะลำบากยังไงก็ตามที มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือท่านลูกชายของลูกสาวของเราเป็นคนดีมีตระกูลสูงมีความรู้ดีท่านพร้อมที่จะลำบาก เงินทองของใช้เพื่อการศึกษาที่เราได้มาได้มาจากจากหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อแม่ นั่นแสดงว่าพ่อแม่มีความรัก มีความหวังดีในเรา แต่เวลานี้เขาสอนกันว่าจงลืมพ่อลืมแม่เสีย พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด แต่ความจริงถ้าหากว่าท่านไม่ตั้งใจให้เกิดและไม่มีความรักในเราท่านจะเลี้ยงเราให้โตมาเพื่อประโยชน์อะไร จะให้การศึกษาการศึกษาต้องใช้เงินมาก ท่านจะให้การศึกษาเพื่อประโยชน์อะไรขอลูกรักหลานรักทั้งหลาย จงอย่าทำใจอย่างคนเลวประเภทนั้น คนอกตัญญูไม่รู้คุณคน อย่างสมมติว่าถ้าเรามีเงินใช้ มีของกินมีของเล่น เพื่อนของเราไม่มีเราแบ่งให้เขากินแบ่งเงินให้เขาใช้แบ่งของให้เขาเล่น แต่ถ้าว่าเวลาที่เราไม่มีบ้างถ้าเขามี เราหิวอยากจะกินเขาไม่ให้กิน เราไม่มีเงินจะใช้ตามความจำเป็นเขามีเงินเราก็ยืมเขาไม่ให้ และของเล่นที่เขามีอยู่แต่เราไม่มีและอยากจะขอเขาเล่นบ้างเขาไม่ให้ ลูกหลานที่รักท่านหลายหนูจะมีความรู้สึกยังไง เมื่อเพื่อนคนที่เรามีความเมตตาปราณีให้เขากินให้เขาใช้ให้เขาเล่น เขาจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่เลว ฉะนั้นคนที่เขาคิดว่าพ่อแม่ไม่ใช่เป็นผู้มีคุณสำหรับเขาขอลูกหลานรักทั้งหลายจงอย่าตามจะปฏิบัติตามเขา เมื่อเขาจะเลวจะเป็นคนเนรคุณคนไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักความดีก็ปล่อยเขาไป เราตั้งใจเป็นคนดีของพ่อของแม่และของครูบาอาจารย์นั่นเป็นความดีที่สุด วิชาความรู้ที่เราจะได้มาก็อาศัยพ่อแม่สนับสนุนให้ทุนในการศึกษา วิชาความรู้มาได้มาจากครูบาอาจารย์ควรจะเทิดทูนครูบาอาจารย์ จงอย่าคิดว่าครูบาอาจารย์นี่เป็นลูกจ้างของเราอย่างนี้คิดผิดมาก มันเป็นความเลวของความรู้สึกแต่ความเลวอยู่มีจิตเพียงใดเราก็จะหาความสุขไม่ได้ ต่อจากนี้ไปฟังเรื่องของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่ามันเนมิกุมารยินดีในการบำเพ็ญทานรักษารักษาศีลอุโบสถ อย่าลืมนะ ว่าเนมิกุมารลูกชาย ตั้งแต่เด็กๆนะ ชอบใจหรือพอใจในการสงเคราะห์เพื่อน สงเคราะห์บุคคลผู้มีความยากจนยากแค้น เมื่อขัดสนจนยากอะไรก็ตามถ้าท่าน ไม่เกินวิสัยของท่านจะมีท่านพร้อมในการให้ พร้อมในการสงเคราะห์ แล้วก็พยายามรักษาอุโบสถศีลตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ยังทรงพระเยาว์ก็คือเด็ก เมื่อเนมิกุมารเจริญวัยพระราชบิดาเบื่อหน่ายในราชสมบัติ เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของขันธ์ห้าและสังขาร ตามเรื่องที่กล่าวว่าพระองค์ทรงเห็นเส้นพระเกศางอกเพียงเส้นเดียว ก็ทรงมอบราชสมบัติให้แก่เนมิกุมารปกครองสืบไป พระองค์ก็ทรงเสด็จออกบรรพชาอาศัยอยู่ในพระราชอุทยานแห่งหนึ่งจึงกระทั่งเสด็จสวรรคต ในเมื่อตอนนี้ยังขอไม่เลยไปก่อนลูกหลานที่รัก ขอคุยกับลูกหลานสักนิดหนึ่ง ว่าการให้ทานการรักษาอุโบสถศีลเนี่ยมันเป็นของดีและของเลว ทานังการให้ทานการให้ ถ้าเราจะพูดกันอย่างคนใจแคบ คนอกตัญญูไม่รู้คุณคน หรือที่เรียกกันว่าเป็นคนที่มีสันดานเลวที่สุด ก็จะมีความรู้สึกว่าทานการให้เนี่ยการให้เขาเนี่ยเป็นการเสียที สร้างคนให้เป็นคนขี้เกียจ เราเสียทีเราหาเมื่อเกือบตายจะแบ่งให้เขาเพื่อประโยชน์อะไร นี่ลักษณะของคนเลวที่เขามีความคิดอย่างนี้ แต่ว่าหลวงปู่ เคยเข้าไปในพระราชวังสวนจิต วันนั้น มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไทยออยล์ นำเงินโดยเสด็จพระราชกุศล สนับสนุน ศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานคือมีพระราชประสงค์ให้หลวงปู่ตั้งขึ้น และพระองค์ก็จะทรงพระราชทานเงินจำนวนนั้นหนึ่งแสนบาทมากับศูนย์นี้ วันนั้นพระองค์ทรงตรัส หลวงปู่จำได้ ว่าการให้นี้ถือว่าเราได้รับรางวัล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาอดเราให้การให้ในอันดับแรก เราจะเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ ทั้งนี้ก็ขอบรรดาลูกหลานที่รักช่วยกันพิจารณา ว่าลูกหลานที่รักน่ะถ้าบังเอิญเราไม่มีกางเกงจะนุ่ง ถ้าใครก็ให้กางเกงเรานุ่งเราจะดีใจเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขา เราไม่มีเสื้อจะใส่เราไม่มีรองเท้าเราไม่มีอาหารเราไม่มีสตางค์ เราไม่มีอุปกรณ์ในการศึกษา ถ้าบังเอิญมีใครเขาให้เรานะเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขา กำลังใจอย่างนี้คนเลวเท่านั้นที่จะเกลียดคนผู้ให้ ฉะนั้นเมื่อเราให้เขาแล้วที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงตรัส ว่าเราให้เขาแล้วเราเป็นผู้ได้รับรางวัล พระเขาเรียกได้รับอานิสงส์ เพราะความจริงพระใช้คำพูดหนักเกินไปฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชดำรัสเข้าใจง่าย รางวัลที่เราจะพึงได้ก็คือความรัก ความรักจากบุคคลผู้รับ สมมติว่าเราไปที่ไหนเราก็มีแต่คนรักเพราะเราเป็นคนชอบให้ แต่ว่าการให้ไม่ใช่หมายว่าให้เสียหมดตัว ไปที่ไหนมีคนรักที่นั่นขอลูกหลานที่รัก จงนั่งคิดว่าเราจะมีความสุขหรือว่าเราจะมีความทุกข์ เราไปที่ไหนเราเจอแต่คนรักคนทุกคนนะต้องการให้คนทั้งโลกรักเรารักเราทั้งหมด ถ้าเรามีคนรักเราเราจะอดเราหิวเราก็มีข้าวกินเพราะเขาให้เขาเพราะเขารัก ถ้าเราไม่มีเงินใช้เขารักเราเขาก็เอาเงินให้เรา ถ้าสิ่งใดที่เราขัดข้อง เราถ้าเราเป็นที่รักของเขาเขาก็ให้เราก็เหมือนเราเหมือนกัน เราถ้ารักใครแต่สิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของเราเราก็ให้ อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขและเป็นอาการของความทุกข์ ลูกหลานที่รัก ฟังแล้วก็คิด คิดก็ลองพิจารณาดู ตอนเช้าคุณพ่อจะไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ให้สิบบาท แล้วก็รักพ่อรักแม่แล้วให้หนึ่งบาทแล้วก็รักท่าน ตามความจำเป็น บังเอิญคุณลุงกับคุณอาคุณป้าคุณน้ามา เห็นว่าเออหลานจะไปโรงเรียนนะจ๊ะ เอาลุงให้หนึ่งบาทป้าให้สองบาทน้าให้สามบาท เราจะดีใจเราจะปลื้มใจมากว่าวันนี้เรามีสตางค์มากเพราะว่าท่านผู้ใหญ่สงเคราะห์ ถ้าเราได้อย่างนี้เราจะเสียใจหรือเราจะดีใจ เราจะมีความสุขใจหรือความทุกข์ใจ การให้เป็นของดีลูกหลานที่รัก แต่ว่าจงอย่าให้จนหมดตัว จะเบียดเบียนตัวจนเกินไปแบ่งปันตามสมควรที่เราจะพึงให้ได้ จะเป็นปัจจัยให้เรามีความสุขเพราะเราจะมีคนรักเราทั่วไปหมด คนรักมีมากเราก็มีความทุกข์มาก มีแต่คนรักเราเราไปไหนก็ไม่มีศัตรู นี่ฟังกันแต่เพียงย่อๆต่อมาสำหรับอุโบสถศีล อุโบสถศีลนี่ท่านรักษาเฉพาะวันพระ และวันปกติท่านรักษาศีลห้า ลูกหลานเห็นว่าดีไหม หนักใจเกินไปมันลูกหลานที่รักถ้าเราจะเป็นคนมีศีล ถ้าลูกหลานยังไม่รู้จักว่าศีลเป็นยังไงแล้วก็บางทีลูกหลานที่รัก จะคิดว่าไม่ไหวแล้ว หลวงปู่ ให้ลูกหลานรักษาศีล ลูกหลานก็คงจะอดตายแน่ หลวงปู่จะขออธิบายเรื่องศีลให้เข้าใจเพียงย่อๆเพราะเวลาน้อย พูดมากเกินไปลูกหลานก็จะรำคาญ คำว่าศีลนี่เขาแปลว่าปกติ จำไว้นะจ๊ะ คำว่าศีลเนี่ยเป็นภาษาบาลีเขาแปลว่าปกติ หรือว่าศีลเขาแปลว่าเย็นก็ได้ คนไหนมีศีลคนนั้นเย็น เอาคำว่าปกติก็แล้วกัน คำว่าปกติโดยเฉพาะศีลห้า ปกติของคนเราทุกคน ไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกาย ไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตต้องการหาคนรัก นี่เป็นปกติ ข้อที่สองปกติของคนเรามีทรัพย์สินแล้วไม่ต้องการให้ใครมาฉกชิงวิ่งราว มาจี้มาปล้นมาแย่ง นี่เป็นอารมณ์ปกติของเราทุกคน ข้อที่สามถ้าเรามีคนรัก ก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาแย่งคนรัก ข้อที่สี่วาจาเราต้องการความจริงเราไม่ต้องการฟังคำโกหกมดเท็จหลอกลวง ข้อที่ห้าเราไม่ต้องการเป็นคนเสียสติคือเป็นคนบ้า ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ ว่าความต้องการของคนและสัตว์เสมอกัน จึงสอนว่า <coughs> ถ้าพวกท่านทั้งหลายต้องการความสุข ก็จะมีเมตตาความรักซึ่งกันและกันอย่าทำร้ายร่างกายกัน อย่าประหัตประหารซึ่งกันและกัน ถ้าคนเราไม่ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันไม่ประหัตประหารซึ่งกันและกัน ลูกหลานที่รักมันจะมีความสุขและมีความทุกข์ สมมติว่าลูกหลานไปโรงเรียน มีแต่ศัตรู เจอหน้าเขาก็ด่าเจอหน้าเขาก็ชกมันจะมีความสุขและความทุกข์ ถ้าเราต่างคนต่างรักกันเห็นหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขากอดกัน จูงมือกันนั่งคุยกันอย่างมีความสุขรื่นเริงหรรษา แล้วก็มีอะไรก็แบ่งกันกินแทนที่จะลักจะขโมยจะยื้อแย่งกัน อย่างนี้ลูกหลานเห็นว่ามีความสุขและมีความทุกข์จ้ะ สมมติว่าเรามีคนที่รัก แล้วเพื่อนของเราก็ไม่แย่งคนรัก ใครรักคนไหนก็รักคนนั้นยินดีเฉพาะคนที่เรารัก เราไม่มีใจออกห่างจากคนรัก ไม่นอกใจคนรักแล้วไม่แย่งคนรักของคนอื่นคนอื่นก็ไม่แย่งคนรักของเรา อย่างนี้ลูกหลานเห็นว่าจะมีความสุขแล้วมีความทุกข์ แล้วก็ประการต่อไปถ้าเราไม่โกหกมดเท็จ ต่างคนต่างพูดแต่เฉพาะความจริง เราก็จะมีอารมณ์ใจแจ่มใสหน้าตาสบายในเมื่อเราพบกันเราไม่ต้องระแวงสงสัยว่าเขาจะจับโกหกได้ รายการที่ห้าการดื่มสุราเมรัยทำให้สติสัมปชัญญะไม่ดี เป็นคนคล้ายคนบ้าอาการอย่างนี้ถ้าไม่มีสำหรับเรา ในการกินเหล้าเมายาเปลืองทรัพย์สินโดยใช่เหตุ เพราะว่าสตังค์เรามีไว้ใช้เพื่อบำรุงความสุข เอาไปกินเหล้าเมายาเสร็จแล้วทรัพย์สินมันก็สลายตัวเปล่า แล้วมันก็ไม่อิ่ม ดีไม่ดีก็เกิดเรื่องชกต่อยตีรันฟันแทง แล้วเขาถูกจับเข้าคุกเข้าตารางมันมีความสุขและความทุกข์ ถ้าเราไม่กินที่เราก็เป็นคนมีสติดี มีความดีทรงตัวย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไป นี่ว่ากันถึงความสุขที่พึงได้จากศีล เอากันแค่ศีลห้าก็แล้วกัน สำหรับอุโบสถศีลมีกำลังสูงไปกว่านั้นลูกหลานยังยังไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ หลวงปู่จะย้อนหลังอีกสักนิดหนึ่ง ว่าสมมติว่าคนเรารักกันซะทั้งหมด ไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน นึกว่าเราก็มีความสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงกัน คำว่าสันโดษนี่ลูกหลานที่รัก จงอย่าคิดว่ายินดีเฉพาะของที่มีอยู่นะ พระที่แปลหนังสือแบบนี้นะแปลผิด คำว่าสันโดษที่หมายความว่ายินดีในทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยไม่คดไม่โกงกัน จะขยันหามามากเท่าไรก็ใช้ได้ ไม่ใช่ว่ามีเท่านี้พอใจเท่านี้ไม่หาต่อไปอันนี้ไม่ถูก พระพุทธเจ้ากล่าวว่าวายเมเทวปุริโส ถ้าเป็นบุคคลและเป็นชายคนพยายามล่ำไป วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ถ้าเรามีทุกข์ในทรัพย์สินทรัพย์สินมีน้อยแล้วก็ขยันหมั่นเพียรทำให้มันมาก อย่างนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถือว่าสันโดษ คำว่าสันโดษคือเราหาแล้วขยัน เราได้เรามีทรัพย์น้อยหาทรัพย์มาให้มากเราไม่คดไม่โกงใครหาไม่ได้การสุจริตอย่างนี้เป็นสันโดษ ที่เราไม่รักไม่ขโมยกัน เราก็มีความสุขเราก็ไม่ติดคุกไม่ติดตาราง เอาเป็นแค่แล้วหากว่าเรามีคนรักเราไม่ยุแย่งความรักอันนี้พูดมาแล้วนะ เป็นอันว่าถ้าเราไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เราไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน เราไม่แย่งคนรักให้เกิดศัตรู เราไม่พูดโกหกโมเท็จให้เป็นที่น่ารังเกียจ เราไม่ดื่มสุราเมรัยที่พาเข้าตาราง ถ้าทุกคนทุกคนในโลกทำได้อย่างนี้โลกจะเต็มไปด้วยความสุข และคนทุกคนก็จะรวยไม่มีคนจน คนทุกคนก็มีแต่คนดี รวยตอนไหนเราไม่ต้องเสียภาษีอากรทั้งหมด เพราะอะไรเพราะว่าคนถ้าไม่ข่มเหงกันไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งความรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่กินเหล้าเมายาเป็นคนดี เป็นอันว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองไม่ต้องมี เราไม่ต้องมีตำรวจเราไม่ต้องมีทหาร เราไม่ต้องมีรัฐบาล ถ้ามีขึ้นมาแล้วเป็นยังไง คณะรัฐบาลก็ดีข้าราชการก็ดีข้าราชการพลเรือนนะ ทางทหารตำรวจก็ดี เราจะต้องเสียภาษี จ้างคนทั้งหลายเหล่านี้มาปกครองเราปีหนึ่งกี่หมื่นล้าน แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายของเราต้องไปซื้ออาวุธสร้างเรือนจำสร้างคนเข้ามาบังคับจ้างคนเข้ามาบังคับเรา เงินจำนวนนี้เราต้องเสียภาษีไปปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน อย่างปีนี้ให้จะตกเข้าไปตั้งแสนล้านเศษเห็นไหม ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนไม่นิยมในการรักษาศีล ถ้ารักษาศีลเสร็จแล้วจะต้องมีตำรวจทำไม เราไม่ฆ่ากันเราไม่ตีกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันไม่มีขโมยที่อย่างเดียว ที่เรากลัวขโมยจะลักของเราเนี่ยเราก็ต้องสร้างบ้านเรือนให้มันแข็งแรง ทำฝาห้องหับให้มันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกลัวของจะหาย เพียงแค่กุญแจลูกเดียวลูกหลานที่รัก คนในประเทศไทยสี่สิบล้านคนเศษ สมมติว่ามีบ้านสักสิบล้านหลัง บ้านหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอก ดอกหนึ่งราคาสิบบาท เราต้องเสียเงินค่ากุญแจไปฟรีๆร้อยล้านบาท เห็นไหม แต่ในความจริงมันมากไปกว่านั้น ในการที่เรายังจะต้องฆ่ากันโกรธกันทำร้ายซึ่งกันและกันต่างคนต่างต้องระวังตัว เงินที่จะต้องซื้ออาวุธ สมมติว่าเราจะมีมีดพกคนละเล่ม หรือมีดพับคนละเล่มมีดพับเนี่ยสมมติว่าราคาห้าบาท คนสี่สิบล้านคน เอาห้าคูณสี่สิบ ต้องหมดเงินค่ามีดพับสำหรับป้องกันตัวไปสองร้อยล้านบาท นี่มันเสียหายเปล่าๆรวมความว่าแต่คนทุกคนมีศีลเสร็จแล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์ มีแต่ความสุขเห็นหน้าก็รักกันยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกายสุขใจ ถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยกันเราก็ไม่ต้องหาของป้องกันขโมย ทรัพย์สินที่หามาได้จะวางตรงไหนก็ได้ มันไม่หายเราก็ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องระวังภัยใจมันก็เป็นสุข ถ้าเราไม่แย่งความรักกันการเกลียดน้ำหน้ากันมันก็ไม่มี ถ้าเราไม่โกหกมดเท็จเราก็ไม่เป็นที่รังเกียจของแต่ซึ่งกันและกันต่างคนต่างรักกัน ถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยเราก็ไม่มีโทษไม่ต้องติดคุกติดตาราง ลูกหลานที่รักเห็นว่าดีไหมจ๊ะ ได้เห็นว่าดีก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัตินะ ค่อยๆทำ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามคุณพ่อคุณแม่ ว่าคุณพ่อคุณแม่ศีลเป็นยังไง ข้อไหนท่านว่ายังไงบ้าง นี่ก็ถามท่านว่าคุณพ่อคุณแม่นะมีศีลบริสุทธิ์ไหม ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีศีลไม่บริสุทธิ์ก็เตือนท่านบอกว่าหลวงปู่ บอกว่าคนที่มีศีลครบถ้วนเนี่ยเป็นคนดี คนที่บกพร่องในศีลไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งก็จัดว่าชั่ว ฉะนั้นหากว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนมีศีลให้ครบถ้วน บ้านเราจะไม่มีความทุกข์บ้านเราจะมีความสุข ยิ้มแย้มเข้าหากันไม่ทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็สำหรับทรัพย์สินของเราก็จะไม่สูญเสียไปเปล่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพ่อแม่ไม่กินเหล้าเมายาไม่เล่นการพนัน ให้ทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเปล่าแบบนั้นมันก็ไม่ต้องเสีย ลูกในบ้านและบิดามารดาทั้งหมดจะมีความสุข นี่เป็นอันว่าท่านเนมิราชกุมาร ต่อมาท่านได้เป็นพระราชา คือท่านเป็นคนให้ทานตั้งแต่ยังเด็ก เป็นคนชอบรักษาอุโบสถศีลตั้งแต่ยังเด็ก แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่พูดแค่ศีลห้าเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นที่พอที่ลูกหลานทั้งหลายจะพึงรักษาได้เป็นปัจจัยของความสุข อย่าลืมว่าการให้ทานมีรางวัลคือได้เป็นที่รัก ถ้าเรามีศีลย่อมเป็นที่รักของคนทุกคนทั้งหมดถ้าทุกคนในโลกนี้มีศีลด้วยกันทั้งหมด เรื่องรบราฆ่าฟันยื้อแย่งกันมันก็ไม่มีโลกนี้มีแต่ความสบาย เราลูกหลานที่รักทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้สดับ เวลานี้เวลาการที่จะพูดก็หมดแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนและท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี